โอ้ย จะคำจังเลยเว้ยหิว สามสิบกีบตับใส่ก่อนก่อน ใส่วันก่อน โอ้ย วันนี้ใส่น้ำ ตับสามสิบกีบใส่วันพอดีเลย อืม ปาดตัวพี่น้องคำนี้คำคำพิเศษจังหน่อยเด้อ ปาดคำ อืม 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 รู้แบบ เนี่ยโคตรมาแซ่บเลยนะ ครับ แซ่บครับพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งกินทีหนึ่งพี่น้องงัวก็ได้ น่าแซ่บ ฝากลาบด้วยนี่ เสียดเสียดลาบเหนียวพี่น้อง ใส่อ่อนพี่น้อง ใส่อ่อนใส่อ่อนสามสิบปี ตับหลายก้อยตับก้อยใส่อ่อน มาเลียดเป็นห้อง พอแล้ว มาเดียดท่านพี่น้องเอ้ย มาบีมาเดียดกันเด้อ
เออคือฝากของฉันคือบ่แกะเนี่ย
นี่ สิได้ง่ายๆได้แบบง่ายๆได้พี่น้องลาบง่ายมาไปเลย มาคมๆไปเลย คมไปเลย เดียดใช่ไหม ลาบเลียดลาบเลียดลาบเลียดมาเดียดไปเลยพี่น้องโอ้ยแตกซะเนาะ
โอ้ย
ร้อยเลียดไปเลย โอ้ย
เอาไว้ไว้
พอละ เป็นไร นี่สิบ่ร้อยเลียดเฮ็ดลาบเหนียวพี่น้องมาเดียดไปก่อน มาเดียดไป นี่เพื่อนว่า ก้อยเหนียวก้อยเหนียวมาเดียดมาเพียไว้ใส่กันบีใส่กัน เดี๋ยวมาไว้พี่น้องจัก สามสิบนาที จังสิมาคนให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ พี่น้องได้เวลาละสามสิบนาทีติดตาม เป้าหมายนัดหมาย นี่เอิ้นว่าเชฟลาบงัวเด้พี่น้องมันเชฟกระทะเหล็กเด้นี่ อึ๊บ ทิ้งลงไปพี่น้อง ใบมะกรูดร้อน ก็ขัวตามไปด้วยก็ขัว
ตอนน้อยไหม
อืมก็ขัวพี่น้อง ขัวเหนียวติดๆเวลาซ้อนหน่อยจะนะ
อืมได้บักพริกไหม
ซ้อนหน่อย ผงนัวใส่น้อยหนึ่งไม่ต้องใส่หลายพี่น้องหวานดีแล้วเนี่ย พริกผง ตรวจจัดจังหน่อยพี่น้องจึงแซ่บ น้ำปลาตรวจจัดตรวจจัด เพียขมอยู่แล้วพี่น้องไม่ต้องปรุงยากนะ ก็เอิ้นก้อยเหนียวได้บ่นี่ มาเลียดไว้ ใส่อ่อน ใส่อ่อนใส่อ่อนอ่อนเป็นยางเลยนะ เหนียวงัวพยาบาลมูสิมา พยาบาลดี โอ้ยเหนียวบ่พี่น้องบ่นี่ มาเลียดมาเพียไป มาบีไปเหนียวตุยๆเลยใส่อ่อนก็เหนียว ซีมันก่อนพี่น้องบ่นี่ ยังไง เขาท่าบ่ เห็ดต้องมีซีมเลยเนาะ แซ่บแล้วพี่น้องอ่ะไปกินกันเลยครับ แล้วแล้วพี่น้องบาดนีมาไม่กินน้ำกันครับ อันนี้ ขัวลาบไส้เลียดพี่น้อง สูตรโบราณอันนี้ก็ ก้อยใส่ว่านตับแน่ ซีมนี่ก่อนพี่น้องเนาะ หิวข้าวได้ปะนี่นั่นอื่น อืม อืม ใส่มะเขืออ่อนๆ มาพี่น้องมากินข้าวแลงกันเด้อ เบิ่งหน่อยเบิ่ง ขัวลาบไส้เลียดพี่น้อง มา ทำเลย โอ้ย มือปุ่มไรมือเหียนแล้วกันไร อืม ผักกระเดาโอเคผม มาพี่น้องมา เอาไปเส้นเลยครับพี่น้องมาเข้าไปถ่ายแล้ว อืมสวัสดีครับ